สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกครั้ง วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า Ranger ที่จะเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมีตัวอะไรใหม่เข้ามาบ้าง ก็อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเลยจะเป็น Ranger หมากรุกใหม่ เปิดตัวธาตุไฟสองชนิด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็จะมี Ranger เพิ่มเข้ามาเพียงแค่สองตัวใช่ไหม <laughs> ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียว แล้วก็กาชา ultra rare หกบวกหนึ่ง ก็สุ่ม เจ็ด ครั้ง สิบห้า ครั้ง สามสิบ ครั้งจะได้ไปแน่นอน มีกาชาอุปกรณ์ ห้าบวกหนึ่ง สุ่ม สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า ครั้ง สามสิบห้า ครั้งก็จะได้ไปแน่นอน แล้วก็มี buff Ranger ประจำเดือนด้วยนะ สำหรับการ buff ของ Ranger ในเดือนเนี้ยก็จะมีการลดเวลาการผลิต Ranger สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีโคนี่ ควีนหมากรุก แล้วก็แซลลี่ อัศวินหมากรุก อ๋อ เป็นสองตัวนี้ แล้วก็จะมีร่างต่างๆ ตั้งแต่ ultra hyper ด้วย ก็จะเป็นธาตุไฟจะมีสองร่างนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะไปดูกันเลยก็คือหน้ากาชาว่ามีกาชาอะไรกันมาบ้าง ก็อยากจะบอกเลยว่าค่อนข้างจะน้อยเลยแหละ ตอนเนี้ยกาชาในเกม Line Rangers มีเพียงแค่กาชาเดียวก็คือเปิดตัวแซลลี่แล้วก็โคนี่ กาชาอื่นก็ถือว่าไม่นับแล้วกันเป็นกาชา Point Special Rare Normal เช่นเคย แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีเปิดตัวอุปกรณ์เรโอนาร์ดอันเก่า เจ็ด ดาว เก้า ชนิดก็เป็นอันเก่าทั้งหมดแหละ แล้วก็ rare แล้วก็ normal ถือว่าช่วงเนี้ยผมมองว่าไม่น่าสุ่มกาชามากเลยนะ และช่องของผมเนี่ยก็ไม่ได้เน้นในเกม Line Rangers ในเดือนที่ไม่ใช่ collabo ด้วยแหละ ใจจริงเนี่ยก็คือไม่อยากจะสุ่มเลย แต่ถ้าใครอยากจะสุ่มเนี่ยผมแนะนำว่ารอตอนเพิ่มโอกาสตัวใดตัวหนึ่งอย่างแซลลี่อัศวินขาวหรือว่าโคนี่ควีนสีขาวน่าจะดีกว่า ตอนเนี้ยมันไม่มีการเพิ่มโอกาสนะมันก็อาจจะออกได้น้อย ก็คือเดือนเนี้ยบอกตามตรงเลยคือช่องของผมอาจจะแทบไม่ได้สุ่มกาชานะ แต่ว่าไหนๆวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้ากาชาแล้ว ก็จะลองสุ่มกันสนุกๆให้ดูกันสัก ห้าสิบ รูบี้พอดีกว่า ถ้าใครอยากจะติดตามการสุ่มกาชาก็ต้องไปติดตามจากช่องอื่นๆนะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ แต่ว่าช่องของเราก็คงจะมีเพียงแค่ ห้าสิบ รูบี้อันนี้ แล้วก็จะได้ตัวอะไร แต่ว่าได้แต้มมา ห้า แต้ม สตีฟเครื่องชงกาแฟ แปด ดาวก็ถือว่ากลางๆมันก็ไม่ได้แย่มากมาย ก็คงจะสุ่มเพียงแค่เท่านี้แหละครับ แล้วก็ช่องของเราก็อาจจะไม่ได้นำเสนอคลิปในเดือนนี้กันเยอะมากนะ แต่ว่าในเกม Line Rangers นะก็สามารถรอติดตามกันได้ต่อไปครับผมก็จะพยายามลงโดยเฉพาะในเดือนที่เป็น collabo เนี่ย ช่องของเราจะลงกันเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ